คนบาปก็มีวิธีแก้ตัว
เลสกับเลสกับเฟส
Careful now.
เฮ้ยกู
โอ้ยมีแฟนนะ
Careful now.
มีมีมีตัวอะไรวะไม่รู้
ตัว
ตัวเดียวปะอ๋อ
ตัวอุ้ยไม่ใช่หรอ
แอตตาน่าจะเป็นตัววาง
Spike planted.
เจ็ดวางเจ็ดวาง
นัดเดียวอ่ะ
น่าอยู่ข้างนอก
มีแฟนนะแฟนนะ
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ย
ตัวอีกก่อนเดี๋ยวซ้าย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 
Thrifty.
Ready.
อู้เป็นผมมีดแล้วพี่น่าน่าจะเป็นมีด
My ultimate.
พอตกปะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
Easy, man. Let me know.
Drop in a smoke.
Sorry, bro.
สองตัวสองตัวผมเจ็บ
Going up.
เหลือหนึ่งโอ้
Watch your eyes.
มาให้นะ
โอ้โห
Flash.
ไอ้เหี้ย
Careful now.
One enemy remaining.
Triple, baby.
แอตตาอยู่กลางอยู่
Careful now.
Face your fear!
ไม่แล้วเดี๋ยวมาแล้วบังนะพี่แฟนนะไม่ทันแล้วจะ
Going up.
สามนาทีครับสามนาที
Careful now. Watch your eyes. Flash.
ยิงแล้วยิงแล้ว
Planted.
That's done.
ใช่อุ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
Watch your eyes. Flash. Our spike carrier's down.
Spike down mid.
Target down.
แอดมา
Careful now.
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
One enemy remaining.
Ultimate ready.
ไปบีดิไปบี
Last player standing.
บอก แล้ว
Spike down mid.
อ๋อวองตัน
มันจะอยู่ไหนอะ
มีปืนไอ้นายมีสไปร์หน่อย
แล้วผมสโมกให้ไปเก็บก็ได้แล้วผมผมสโมกให้ไปเก็บไปได้
เฮ้ยแต่พี่มี
พี่เอาไปเคลียร์ก่อนนะ
นี่ว่าพี่แฟดเลยใช่ไหม
Drop in a smoke.
อุ้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอา
ข้างบนเหรออุ้ย
มันว่าถือลูก
อย่ากดแฟดนะอย่ากดแฟดนะหน้าเพื่อนขาวแล้ว
เอาวางวางเลยไอ้สัตว์
เขาอยู่กับป้องตันแล้วพี่ขลามอ่ะ
นี่มาให้มาให้มาให้
นี่หลังกล้อง
Bring them down.
มีซ้ายก็
เฮ้ยไปโดนเมนคนแล้วนะกูคิดว่าเมนดัน
Careful now.
Grounded.
เอ้าคนแจ้ไฟตาย ไม่เมนยังไม่เช็คนะเมนยังไม่เช็คนะ
ระวังเมนระวัง
Flash. No, you don't. Going up.
อะไรอ่ะ
เดิมไหมก็เล่นก็เล่นก็เล่นเหมือนเดิมแล้วก็ถ้ามันสแกนก็รอยิงสแกน
Bring them down.
มันน่าจะปล่อยไซด์อยู่
เมียนติกูเมียนติชิวจอยมันน่าจะวาง
ลองมันมุดสมอง
รอในสโมก
Reloading. Get out of my way.
Going up.
Blocking sight.
Careful now. No charges left.
Mark one.
ได้อยู่ครับ
Right
ตายตายตายเลยตายเลย
Ground.
เฮ้ยรถรถรถเฮ้ยอุ้ยดีไม่ตาย
สแกนแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเฟดอยู่อาร์ต
ต้อง ปุ๊บมี
เฟดอยู่อาร์ตเฟดอยู่อาร์ต
เพื่อไปนะ
ช่วยเพื่อนได้ปะช่วยเพื่อนได้ปะช่วยเพื่อนได้ปะอาร์ต
อ่ะ
ตัวสองตัวเลย
Planted.
ต้องหา
ตัวเลย
กูยื้อขาไปกูยื้อขาไปชิวนะชิวนะชิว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 เลย
ห้าวิมี
ขอได้ขอได้ขอได้ยังไงก็ชนะชิวชิว
คือสมมติปิดแล้วสมมติปิดแล้ว
Last player standing.
เฮ้ย
อุ้ยแม่งปาด
One enemy remaining.
ดีนะกูเข้ามามุดสมองตามเข้ามา
I'll have what I'm owed. I deserve this.
จริงๆแล้ว